สวัสดีครับผม เจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ขอบล่างฟันหนู ให้ชมนะครับเป็นแม่พิมพ์ที่สวยงาม นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ขอบล่างฟันหนูนะครับ เป็นแม่พิมพ์อีกแม่พิมพ์หนึ่งที่แกะได้สวยงาม เนื้อจะแน่นปึกนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้จะสวยงามนะครับเป็นแม่พิมพ์ ที่แกะได้สวย ชัดเจนนะครับเป็นมิติ ครับ ดูขอบ ตัด ข้างครับ จะแน่นนะครับขอบตัดข้าง มีความชัดเจนแน่นมาก ดูข้างหลัง นี้จะเป็นรอยคล้ายๆคลื่น คล้ายๆกับรอยกระดานนะครับ เป็นคลื่นรอยกระดาน ซึ่ง ได้กดแม่พิมพ์แล้วก็วางไว้กับตากไว้ที่ แผ่นกระดานนะครับก็เลยได้ติดคลื่นกระดาน นี่ครับเป็นคลื่นกระดาน นะครับ ดูขอบตัดนะครับแน่นปึ๊กเลยครับ นะครับ เห็นไหมครับ พระสวยงามแน่นเนื้อแน่นปึ๊กครับ ความชัดเจนความคมชัดนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ขอบล่างฟันหนู ให้ดูลักษณะ สังเกตดังนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูให้ดีนะครับนี่ครับ จะมี ขอบข้างล่างนี้ครับฝั่งนี้นะครับจะมีคล้ายๆติ่ง สองเส้นนะครับแหลมๆนี่ครับหนึ่งสองตรงนี้ครับคล้ายๆฟันหนูนี่ครับเนี่ยฟันหนู นะครับ เห็นตะแคงส่องจะมีคล้ายๆเป็นฟันหนู เขาเลยเรียกว่าขอบล่างฟันหนูครับ ให้ชี้ให้เห็นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับหนึ่งสองนี่ครับ หนึ่งสองเป็นเส้นนะครับ ติ่ง สอง แล้วก็จะมีเส้น พิมพ์ ขอบกระจกนะครับมี3เส้นฝั่งนี้นะครับมี3เส้น1 1 2 3นี่ครับฝั่งนี้จะมี3เส้น นะครับ นี่ครับ3เส้นนะครับ1 2 3แล้วตรงนี้จะเป็นเส้นนี้จะเป็น นี่ครับติ่ง2 2 2ติ่งนะครับเขาเรียก ฟันหนูนะครับคล้ายๆฟันหนู นะครับ ฝั่งนี้จะมี ขอบ3เส้น1 2 3ฝั่งนี้นะครับ นะครับ แล้วจะมี ซอกจักระแล้นะครับซอกจักระแล้จะ เสมอกันนะครับ นี่ครับเส้นซอกจักระแล้จะเสมอกัน แล้วต่อไปจะดูตรงนี้นะครับ ฝั่งเข่าฝั่งนี้ จะต่ำกว่านะครับฝั่งนี้ ฝั่งทางนี้จะยกเล็กน้อยนะครับนี่ครับ ฝั่งเข่าทางนี้จะยกเล็กน้อย ครับ แล้วก็จะมี เส้นบังคับพิมพ์นะครับ นี่ครับเส้นบังคับพิมพ์ วิ่ง เส้นบังคับพิมพ์วิ่งนี้จะหดย่นนะครับหดย่นมากครับ ครับ ดูฐานสิงห์เหมือนเดิมครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่จะมีฐานสิงห์ ความมั่นคงความแน่นหนาความชัดเจนนะครับนี่ครับขาตั้งสิงห์ฐานสิงห์ชัดเจนนะครับ แล้วก็มองเส้นขอบกระจกทั้งสองข้าง นี่ครับ ขอบกระจกนี้จะ คมชัดนะครับเห็นชัดเจนครับนะครับขอบกระจกสองข้าง นะครับ เกศจะชนซุ้มนะครับ เนื้อจะแน่นปึกเลยครับ นะครับ อันนี้ พระดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูด้านหลังครับดูด้านหลัง ด้านหลังที่เป็นคลื่นนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับคลื่นอันนี้คือคลื่น เป็นหลังกระดานนะครับหลังลายกระดาน ซึ่งท่านกดพิมพ์แล้วก็ ไปตากไว้ ที่กระดานตากแดดไว้นะครับจะเป็น รอยกระดานนะครับ เนี่ยขอบ เห็นไหมครับแน่นปึ๊กเลยครับ ชัดเจนมากครับ เนี่ยเขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนู ให้สังเกตง่ายๆขอบล่างฟันหนูนี่ นะครับ เนี่ย สอง เนี่ยครับ จะมีเหมือนฟันหนูอยู่ตรงนี้แหละครับสองเส้น เหมือนฟันหนู แล้ว อย่าลืมนะครับอันนี้มีสามเส้นนะครับเนี่ยครับ เส้นบาง เส้นขอบแก้วมีสามเส้นนะฝั่งนี้จะมีแค่เส้นนี้นะครับ เนี่ยครับบังคับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ ยกเล็กน้อยครับเข่าฝั่งนี้จะยกเล็กน้อย แล้วก็ ซอกแขนตรงนี้จะ ยกเสมอกัน อันนี้จะเป็น ช่างแกะพิมพ์ วิจิตรนะครับช่างวิจิตรนฤมลนะครับ ได้แกะพิมพ์ที่สวยงามครับ ช่างวิจิตรนฤมล ได้แกะพิมพ์ เนี่ยครับแกะพิมพ์ขอบล่างฟันหนูเนี่ยครับเป็นช่างวิจิตร นฤมลนะครับเป็นผู้แกะพิมพ์ ครับ สวยไหมครับ ช่างหลวงนะครับช่างหลวงวิจิตรนฤมลเป็นผู้แกะพิมพ์พิมพ์นี้นะครับ แกะพิมพ์ที่สวยงามอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สามเส้นนะครับตรงนี้เส้นครอบสามเส้น นี่จะมีฟันอยู่ตรงนี้นะครับสองเส้นนะ ดูสังเกตง่ายๆครับ ความชัดเจน เข่าฝั่งนี้จะยกเล็กน้อยฝั่งนี้จะไม่ยกนะครับยกนี่ยกเล็กน้อยแล้วก็ ไอ้ตรงซอกจักรแล้เสมอกัน เกตชนซุ้ม เรือนแก้วบังคับ จะโค้งแล้วก็มีความหดย่น เป็น ธรรมชาตินะครับเพราะว่าได้อายุการเวลา ครับผม อันนี้จะเป็นพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งที่ช่างหลวงวิจิตรนฤมลได้แกะพิมพ์ไว้ นี่ครับสวยมากครับช่างเขาแกะพิมพ์บล็อกนี้สวยมาก ครับ เอาครับ ขอบข้าง ชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่เรา จะได้รู้ว่าลักษณะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนู ลักษณะดูตำหนิแบบไหนบ้างนะครับ เห็นไหมครับเรา แลกเปลี่ยนความรู้กัน ความชัดเจนเนื้อ จะแน่นปึ๊กเลยครับ วัดระฆังจะแน่น เห็นไหมครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ NUT RAYONG นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม